สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอปครั้งแรก เราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย แอปนี้จ่ายจริง นุชเล่นแล้วก็กดถอนเงินมีเงินเข้าก็มาทำคลิปแนะนำให้ แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ แอปนี้ไม่มีลิงก์ให้สมัคร ใครอยากสมัคร ใครอยากเล่นก็ไปพิมพ์ค้นหาที่ Play Store ได้เลย แอปนี้มีชื่อว่า Casty เป็นแอปที่ จะบอกยังไง ดาวน์โหลดแอปเสร็จ เดี๋ยวระบบจะพาไปในหน้าการถอนเงิน การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 1 บาท ก่อนหน้านู้นมีเอาแอปที่มีชื่อว่า Bunny Cat มาแนะนำ ลักษณะการเล่นของแอปเหมือนกันเลย ก็คือว่าได้ 1 บาท ถ้ามากกว่า 1 บาทอะพี่ว่าไม่จ่าย อันนี้พี่บอกตามตรงนะ ถ้ามากกว่า 1 บาท พี่ว่าไม่จ่าย เพราะว่ามันง่ายเกินไป แต่ถ้า 1 บาทอะได้แน่ๆ ก็ลองดูละกัน การถอนเงินของแอปจะอยู่ข้างบนตรงนี้ นี่ อันนี้คือการถอนเงินของเขาจะอยู่ตรงนี้ เราก็ขออนุญาตไม่ไปในหน้าการถอนเงินนะ เพราะว่ามันขึ้นจอดำ ทำคลิปไปแล้วรอบนึงมันขึ้นจอดำก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่ ก็เอาเป็นว่าเรากดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีเมนูการถอนเงิน มันจะมีบนสุดก็คือ 1 บาท เรากดถอนเงิน 1 บาท แล้วก็ใส่เบอร์ wallet หลังจากนั้นก็กลับมากดถอนใหม่ แล้วก็เขาจะให้เราดูโฆษณา 1 อัน แล้วก็ได้รับเงินแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ ส่วนถ้าถามว่าเราจะเล่นต่อได้ไหมสำหรับแอปนี้ อย่างที่พี่บอกนะคะว่ามันยากจริงๆ มันยากจริงๆ แต่ถ้าเราอยากลองเล่นก็ได้ แต่ว่าถามพี่เหรอ พี่คงไม่เล่นหรอก พี่คงเอาแค่ 1 บาทที่แอปเขาให้ แล้วก็ลบการติดตั้งแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครเคยเล่นแอปประมาณแบบนี้แล้วเคยถอนได้ เมนมาพูดคุยกันได้ พี่พร้อมจะรับฟัง แต่ถ้าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัว พี่ว่าไม่จ่ายนะคะ ก็จ่ายแค่ 1 บาทเท่านั้น ก็ลองเล่นดู ใครที่ชอบวิธีการหาเงินออนไลน์ง่ายๆแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ แบบง่ายๆอย่างนี้มาลงให้เรื่อยๆ วิธีการหาเงินออนไลน์หน้าโปรไฟล์มี เราชอบแบบไหนเราเลือกแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ที่เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปแล้วก็กดถอนเงินออกได้เลย ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ